สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel SLOTZEE ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการเจาะตัวอย่างของซีรีส์ซอมบี้อย่าง The Walking Dead Season สิบเอ็ด ใน part ที่ สาม ซึ่งเป็น part สุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วล่ะครับ โดยที่ตัวอย่างที่ปล่อยออกมานั้นมีความยาวอยู่เพียงแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้น เราจะมาดูกันว่าภายใน สามสิบ วินาทีนั้น จะทำให้เราทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมจากข้อมูลเดิมบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันต้องขอแจ้งเตือนสปอยเอาไว้ก่อนนะครับ เนื้อหาภายในคลิปวิดีโอจะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องของซีรีส์ The Walking Dead ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ดูซีรีส์เป็นปัจจุบันกดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะ ภาพได้เปิดมาที่ฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่ พวกมันกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่ง มันอาจจะเป็นเมืองคอมมอนเวลที่ก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นแดเรลกับลูซิต้าได้เข้าไปทำการเคลียร์ซอมบี้ในบ้านร้างของมหาเศรษฐีที่อยู่กลางทุ่งหญ้าอย่างที่เราได้เห็นนี้ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆเมืองคอมมอนเวลด้วยนะครับ มีความเป็นไปได้ที่ฝูงซอมบี้ฝูงนี้จะทำการมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงอย่างคอมมอนเวลนะครับ ก่อนที่ฉากจะตัดมาที่ซอมบี้ตัวหนึ่งที่ถูกขังเอาไว้ และถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆ จะเห็นตาสัญลักษณ์ของเมืองคอมมอนเวลอยู่นะครับ เป็นไปได้ว่าซอมบี้ตัวนี้มันอาจจะเป็นหนึ่งในฝูงซอมบี้ที่เราได้เห็นในตอนแรก มันได้ทำการบุกเข้ามาภายในเมืองคอมมอนเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าเมืองคอมมอนเวลจะใหญ่ขนาดไหน แต่เมื่อเราดูขนาดฝูงซอมบี้กลุ่มนี้ มันมีความเป็นไปได้ที่เมืองคอมมอนเวลจะถูกถล่มจากกองทัพผีดิบฝูงนี้ ก่อนที่ฉากจะตัดมาที่ใครสักคนได้หยิบเอาหน้ากากของกลุ่มเสียงกระซิบออกมา ซึ่งคนที่ถือหน้ากากเสียงกระซิบนั้นอาจจะเป็นแอรอนก็ได้ครับ เมื่อเปรียบเทียบกับลายเสื้อกับฉากอื่นๆแล้ว ดูจากซากศพของซอมบี้ที่นอนอยู่นั้น มีแนวโน้มว่าคนที่ทำมันอาจจะเป็นนีแกนก็ได้ครับ ที่ได้ทำการสร้างหน้ากากเสียงกระซิบขึ้นมา หลังจากที่ซีซั่นก่อนๆนีแกนได้เข้าไปเรียนรู้วิธีการทำหน้ากากซอมบี้จากกลุ่มเสียงกระซิบมา เขาทำการสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปช่วยกลุ่มของแม็กกี้ หลังจากกลุ่มตัวเอกถูกคอมมอนเวลตั้งค่าหัวไปแล้ว ภาพตัดไปที่ลิเดีย อิไลจา และแอรอน หลังจากที่พวกเขาถูกยึดอำนาจไป แลนได้เข้าไปยึดทั้งสามเมืองเอาไว้ ทำให้พวกเขาไม่มีถิ่นที่จะปักหลักปักฐาน ภาพได้ตัดไปเป็นภาพของตัวอาคารหลังหนึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคือที่ไหน แต่มีแนวโน้มว่ามันอาจจะเป็นเมืองอเล็กซานเดรียก็ได้ครับ ดูจากฉากต่อไปที่มีซอมบี้ได้ปีนขึ้นมานั้น กำแพงที่กั้นระหว่างโลกภายนอกกับตัวอาคาร มันก็คือเหล็กสังกะสี อย่างที่เราเคยเห็นมาแล้วในตอนที่ผ่านๆมา ว่ากำแพงของอเล็กซานเดรียนั้นถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหล็กสังกะสี หลังจากที่แลนทำการยึดอำนาจแล้วเข้ามาคุมทั้งสามเมืองเอาไว้ ตอนนี้คนภายในเมืองอเล็กซานเดรียนั้นถูกจับกุมตัวเอาไว้โดยทหารของคอมมอนเวลที่ได้รับคำสั่งมาจากแลนผู้ที่มีความมักใหญ่ไฟสูงที่ต้องการจะครอบครองทั้งสามเมืองเอาไว้ หลังจากที่ถูกตามล่าจากคอมมอนเวลทำให้กลุ่มตัวเอกกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง แครอในตอนที่ผ่านๆมานั้นเธอยังอยู่ในเมืองคอมมอนเวลแต่ในฉากที่เราเห็นนี้แครอได้กลับเข้ามารวมตัวกับเพื่อนๆของเธอภายในเมืองคอมมอนเวลอาจจะมีการตามล่าตัวแครอโดยในตัวอย่างที่ผ่านมานั้นแลนได้ส่งลูกน้องของเขามาตามล่าตัวแครอเธออาจจะหนีออกมาจากคอมมอนเวลได้สำเร็จก่อนที่จะกลับเข้ามารวมกลุ่มกับเพื่อนๆของเธอ ภาพได้ตัดไปที่แดริลที่ตอนนี้เขากำลังขับรถไปที่ไหนสักแห่ง หลังจากนั้นเราจะได้เห็นนีแกนที่เพิ่งจะถอดหน้ากากเสียงกระซิบออกมานี่อาจจะเป็นแผนการโจมตีเมืองคอมมอนเวลก็ได้นะครับเหมือนกับในตอนที่นีแกนทำการบุกเข้าไปในกลุ่มของริปเปอร์ กลุ่มตัวเอกน่าจะรวมตัวกันอีกครั้งในตอนล่าสุดนั้นเราเพิ่งจะเห็นเจอรี่อยู่ในเมืองคอมมอนเวลเหมือนกับแครอไม่แน่นะครับว่าพวกเขาอาจจะถูกตามล่าตัวก็ได้นะครับ ทางด้านของจูดิธที่เธอนั้นได้พบกับดาบคาตานะของเธอหลังจากที่เข้ามาในเมืองคอมมอนเวลพวกเขาถูกยึดอาวุธไปในตอนที่ผ่านมาเราจะได้เห็นว่าอาวุธของแต่ละคนในกลุ่มตัวเอกนั้นถูกคอมมอนเวลยึดไปและส่งไปให้กับเซบาสเตียนในการฝึกซ้อมฆ่าซอมบี้และดูจากภาพในตัวอย่างเหมือนว่าจูดิธจะโตขึ้นเป็นสาวกว่าตอนที่ผ่านๆมานะครับ กลุ่มของแมกนาตอนนี้เธอพร้อมที่จะต่อสู้กับคอมมอนเวลด้วยอาวุธที่พวกเขามี ภาพได้ตัดไปที่แม็กกี้ที่ได้โอบกอดเฮอร์เชลเอาไว้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตด้านหลังของสองแม่ลูกนั้นจะเห็นว่ามันมีคนยืนอยู่และชุดที่พวกเขาสวมนั้นมันก็เหมือนกับชุดเกราะของทหารคอมมอนเวลเลยครับเหมือนว่าตอนนี้แม็กกี้จะถูกคอมมอนเวลจับได้ หลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่ามีชายคนหนึ่งได้กระโดดข้ามฝูงซอมบี้ไปคนคนนี้มีอาวุธเป็นกระบองหนามเหมือนกับของเจอรี่เลยนะครับไม่แน่นะครับว่าในฉากนี้เจอรี่อาจจะหนีออกมาจากคอมมอนเวลหลังจากที่นั่นถูกซอมบี้เข้ามาถล่มก็ได้นะครับ ภาพได้ตัดไปในฉากที่โรซิต้ากับยูจีนได้กอดกันในฉากนี้โรซิต้าเหมือนกับจะร้องไห้เลยนะครับก่อนที่ภาพจะเปลี่ยนเป็นภาพของแดริลกับโรซิต้าที่นอนหมดสติอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่หลังจากนั้นแม็กกี้ก็ถูกทหารคอมมอนเวลล้อมเอาไว้ก่อนที่เราจะเห็นแครอถูกทหารคอมมอนเวลล้อมเอาไว้เหมือนกันและพวกเขาก็น่าจะถูกจับได้ ทางด้านของเคลลี่ที่กำลังจ่อปืนไปที่ใครบางคนก่อนที่คอนนี่จะเข้ามาห้ามเอาไว้เหมือนกับว่าในตอนนี้ภายในเมืองคอมมอนเวลกำลังเกิดการจลาจลเกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มตัวเอกทำการปล่อยข้อมูลของพาเมล่าออกไปทำให้คนกลุ่มมากภายในเมืองไม่พอใจจนเกิดการประท้วงเกิดขึ้น พาเมล่าที่มีรอยเลือดอยู่บนใบหน้าบางทีตอนนี้เธออาจจะกำลังเสียคนสำคัญไปการทำสงครามมันกำลังจะเกิดขึ้นแครอที่กระหน่ำยิงปืนใส่ศัตรู ทางด้านของเอซิเคียวกับกลุ่มประท้วงเหมือนว่าการก่อจลาจลในครั้งนี้แกนนำจะเป็นเอซิเคียวนะครับหลังจากที่เขาได้รับความไว้วางใจจากคนภายในเมืองในการสร้างโรงพยาบาลสนามขึ้นเพื่อรักษาคนป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าการรวมตัวในครั้งนี้พวกเขาจะต้องปกป้องเมืองคอมมอนเวลเอาไว้จากฝูงซอมบี้ที่พวกมันได้มุ่งหน้าเข้ามาที่เมืองนี้ ก่อนที่ภาพจะตัดไปที่แลนที่ถูกจับเอาไว้พร้อมกับบอกว่าเขามีเรื่องอีกมากมายที่จะต้องพูดไม่แน่ว่าสงครามในครั้งนี้กลุ่มตัวเอกจะสามารถเอาชนะคอมมอนเวลไปได้และทำให้แลนนั้นถูกจับตัวเอาไว้ และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ถูกปล่อยออกมาต้องขอย้ำนะครับว่าเนื้อหาภายในคลิปเป็นเพียงการคาดการณ์ประเด็นเนื้อเรื่องเท่านั้นยังไงเราจะต้องรอชมกันอีกทีในวันที่สองตุลาที่จะถึงนี้นะครับปิดฉากซีรีส์ซอมบี้สิบสองปีไปพร้อมกันใน Disney Plus Hotstar รวมทั้งเรื่องราวของริกกับมิโชนที่จะถูกนำกลับมาสร้างเป็นมินิซีรีส์ ยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับเอาละถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ